สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับธนพัฒน์ Channel ได้สั่งเจ้า LUFI นะครับ รุ่น XS เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุด เฟิร์มแวร์ก็จะเป็นของปี 2024 เลยนะครับ ตัวนี้เป็น LUFI XS รับประกันศูนย์ไทยนะครับ 3 ปี วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ เนื่องจากว่า ปกติผมจะชอบ ซื้ออุปกรณ์นะครับ ในการดูแล บำรุงรักษาพวกรถยนต์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอยู่แล้วนะครับ เลยคิดเล่นๆว่าไหนๆเราก็ทำเกษตรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีช่องเกี่ยวกับเกษตร ถือโอกาสถ่ายคลิปเกี่ยวกับ รถยนต์นะครับ หรืออุปกรณ์พวก DIY ต่างๆ ลงไปด้วย ก็น่าจะดีนะครับ อาจจะแบ่งเป็น playlist แยกออกไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกจนะครับ เกจ OBD2 นะครับ ในการวัด ค่าต่างๆนะครับของรถยนต์ที่เราใช้นะครับ จริงๆ Toyota Veloz เนี่ยเขาจะมี วัดเกี่ยวกับ ความร้อนนะครับ อุณหภูมิอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ย ปกติผมจะใช้เป็น OBD2 ที่ มีแอปอยู่ในมือถือนะครับ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยสะดวก ทีนี้คือเมื่อเรามีเกจพวกนี้ขึ้นมานะครับ เวลามันมีโค้ดมีอะไรเนี่ย เราก็จะมา แก้ปัญหาได้หรือว่าวิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้นได้นะครับ ก่อนหน้าที่เคยใช้ Vigo ไม่ใช่ครับ ก่อนหน้าที่เคยใช้พวกFortuner นะครับ D-Max ก็จะมี เกจวัดอยู่นะครับ ก็ช่วยได้ในหลายๆ ครั้งที่เกิดไฟลุกเครื่องโชว์ขึ้นมานะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นเจ้า LUFI นะครับ XS ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะเปิดกล่อง ดีตัวนี้ผมสตาร์ทแต่ว่ายังไม่ได้ เหยียบเบรกนะครับ มันไม่ได้สตาร์ทแค่กดให้โชว์ เห็นไหมครับ มันจะมีอุณหภูมิ หม้อน้ำยังไม่ขึ้น เพราะว่ายังไม่ได้สตาร์ทนะครับ แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 12.4 เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น manual นะครับ เป็นคู่มือ การใช้งานนะครับ ตัวนี้ทางผมเองก็สั่งมาจากร้าน Success นะครับ ก็จะมีบับเบิลใส่มาให้ด้วยนะครับ โอเค Success Racing นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการรับประกันอยู่ 3 ปีนะครับ ตัวนี้จะมีบิลเงินสดอยู่ด้วยนะครับนะครับ ตัวนี้ จะเป็นสาย OBD2 นะครับ ตัวนี้ที่จะมาเสียบกับพอร์ต ตรง บริเวณ ใต้พวงมาลัยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ารถของเพื่อนๆมันจะอยู่จุดไหนนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณใต้คอพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เมื่อสักครู่ผมกดแค่ครั้งเดียวนะครับ มันก็เลย นี่โชว์อุณหภูมิหม้อน้ำ ปกติมันโชว์อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พวกขานะครับ ขายึด ตัว OBD นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงผมติดตั้งแล้วจะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ อีกรอบหนึ่ง เวลาเซตค่าเซตอะไร ก็ ถือว่าครบถ้วนนะครับ